ถ้าคุณยังทำสิ่งนี้อยู่นะครับ คุณจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพต่ำลงมาก ๆ นะครับผม Productivity คุณจะโดนฉุดรั้งไว้ โอ้โห แม่งพูดดูแบบ clickbait ปะแต่สิ่งนี้มันคือโซเชียลมีเดียหรือว่า doom scrolling ครับผม คือจริงๆอ่ะผมไม่จำเป็นต้องบอกคุณเนาะว่าทำไม doom scrolling ไม่ดี คุณน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ผมว่าคุณเป็นคนฉลาดเนาะ แล้วก็ social detox เนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้มหาศาลเลยนะครับ อ่ะ สมมุติว่าคุณไม่รู้ หรือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่อยากได้อยากได้ยินเพิ่ม ก็จะพูดเพิ่มให้ฟังแล้วกัน doom scrolling คืออะไร ก็ส่วนใหญ่ในสมัยเนี้ยจะเป็นเรื่องของ short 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 form content นะครับ ที่เป็นคลิปสั้น ไม่ว่าจะเป็นจาก ไอ จี TikTok YouTube Short นะครับผม แล้วเวลาเราเล่นน่ะเราก็ไม่ได้ดูคลิปเดียว แล้วก็หยุด แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ถูกต้องไหมเวลาเราเล่นทีเนี่ย ไถ ไถ ไถเป็นสิบคลิป เนี่ยเขาเรียกว่า doom scrolling มันทำให้ <coughs> สมองเราเนี่ย กระโปกลงนะครับ โฟกัสคุณแย่ลง ความคิดคุณแย่ลง ต่างๆ โดพามีนคุณต่ำลง คือทุกอย่างแม่งแย่ลงมากจากการ doom scrolling เพราะอะไร เพราะว่าพวก short short form content พวกเนี้ยมันสั้น สิบ วิคุณเปลี่ยน สิบห้า วิคุณเปลี่ยน คุณได้รับ information information ใหม่ เกือบตลอดเวลา และก็เยอะเกินไป แล้วก็โดน dopamine hit เพราะว่าเอาเป็นว่าไปไป search เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจแพร่มเยอะ คุณคุณน่าจะรู้อยู่แล้วอย่างที่บอกเนาะ doom scrolling มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเนาะ และก็ social detox อ่า social media ไม่ดียังไง social media เนี่ย YouTube ไอ จี Facebook พวกเนี้ยเป็นโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ข่าว พวกนี้คือโซเชียลมีเดียแล้วมันไม่ดียังไง คุณอาจจะคิดว่าเข้า ไอ จี ดู story เพื่อนเล่นๆ ไม่มีอะไรเนี่ย แล้วก็ดู story เพื่อนขำขันสนุกสนาน จริงๆไม่เว้ย มันมันมากกว่านั้น การที่คุณดู story เพื่อนเงี้ย มันมันกระทบกับสมองคุณเยอะมากเว้ย เช่น comparison สมมติว่าคุณทำงานอยู่ โอ้ กูแม่งแบบต้องทำงานเหนื่อยๆ อยู่ๆ คุณไปเจอเพื่อนต้องแบบไปร้านอาหารหรูกินไวน์ อย่างเงี้ย คุณก็แบบเฮ้ยทำไมเขารู้สึกเขามีชีวิตดีจังวะ ซึ่ง <coughs> เขาอาจจะมีชีวิตดีแค่ตอนนั้น หมายถึงว่าแบบ คุณเปรียบเทียบคุณในตอนนี้กับเขาในตอนนั้น ซึ่งซึ่งมันเป็นคนละช่วงไทม์ไลน์กันอะในวันถัดไปเขาอาจจะต้องกลับไปทำงานต่อก็ได้ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปร้านอาหารหรูเหมือนกันก็ได้ เราเราจะ compare กับเขาแล้วมันทำให้แบบ mental เราสุขภาพจิตเราแย่ลงต่างๆนานา มันจะเก็บไว้ในหัวแล้วมันแบบ เวลาเราทำทำงานอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ไม่ค่อยมีไฟแบบเฮ้ยแม่งชีวิตกูแม่งแบบเหนื่อยว่ะแม่งแย่ว่ะทำไมไม่ดีเหมือนเขาวะกูไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนเขาวะคุณอาจจะไม่ได้คิดโดยตรง แต่ subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกคุณอะมันคิดนะครับ แล้วพวกข่าวต่างๆเงี้ยแม่งไม่ดี เพราะว่าถ้าคุณเสพเยอะเกินไปเนี่ย มันข่าวอะเขาทำเพื่อให้คุณเสพ เพื่อให้คุณติด เพราะถ้าคุณติดเขาก็ได้ตังค์แล้ว ข่าวก็จะเสนอสิ่งที่มันแบบส่วนใหญ่จะแย่ๆ คนนี้ตายโดนคนนี้แทงคนนู้นอย่างนี้แม่งทะเลาะกัน มันจะแบบทำให้สมองเราอ่ะมัน มันกังวลมัน anxiety นะครับ ไอ ส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า amygdala มันจะทำงานแล้วมันจะแบบ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เอามาจาก The four Hour Work Week นี่แหละไอ้เรื่องนี้ เขาบอกว่าการบริโภคข่าวสารเนี่ยเราควรบริโภคให้น้อยลง ข่าวสารเหมือนกับ เปรียบเทียบได้เหมือนกับ อาหารฟาสต์ฟู้ด ถ้าคุณคุณกินเยอะเกินไป แคลอรี่คุณก็จะเยอะ พอแคลอรี่คุณเยอะ คุณก็อ้วน คุณก็สุขภาพแย่ เหมือนกันครับผม ถ้าคุณบริโภคข้อมูลข่าวสารมากเกินไป สมองคุณก็จะอ้วน จะเป่งแม่งแตกจนแม่งแบบสมองคุณเลอะเลือนไปเลย ฉะนั้น โซเชียลมีเดียไม่ดี doom scrolling ไม่ดี ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองไป search เพิ่มเติมเองแล้วกันนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ หรือจะดูของต่างประเทศได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเขาทำค่อนข้างลึกกัน ทีนี้ เราจะแก้ยังไง คำตอบคือ Social Detox นะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนั่นแหละ จะไปดูก็ได้หรือจะไปดูของต่างประเทศก็ได้นะครับ ดีเหมือนกัน Social Me เอ่อ Social Detox คืออะไร มันคือการที่เรา ลด เล่นโซเชียล จนเลิกเลยแล้วกัน อย่างผมเองเนี่ย ผมแทบไม่เล่นโซเชียลเลยนะ ซึ่งบอกตรงๆว่าก็ยังมีบ้างที่แบบพลาด doom scrolling หลงเข้าไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันก็มีบ้างเป็นปกติ ผมเป็นมนุษย์เนาะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันผมอะ มัน มัน มันจะไม่ใช่สิ่งที่แบบผมตั้งตา รอที่จะเล่นน่ะนะครับ ฉะนั้น <coughs> ไปศึกษาเกี่ยวกับ Social Detox นะครับผม จะมีประโยชน์มากๆ อ่ะ ข้อเสียของมันมีอะไรอีก ก็ อย่างที่บอกน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ <coughs> คุณลองยกโทรศัพท์คุณ คุณ คุณขึ้นมานะครับ แล้วดูตรง Screen Time กี่ชั่วโมง หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วใช้ไปกับอะไร YouTube ไอ จี Facebook TikTok ไร้สาระ คุณเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาเรียนรู้ มาอ่านหนังสือ มาพัฒนาตัวเอง มาลองทำงาน ทำธุรกิจ มีประโยชน์กว่าเยอะนะครับ ถ้าคุณอยากมีประสิทธิ ประสิทธิภาพมากขึ้น อยากมี Productivity มากขึ้น ตัดเวลาตรงนั้นน่ะ แล้วมาทำ Deep Work มาโฟกัสที่งานนะครับ ก็ <coughs> ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งผมจะแถม โบนัสเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ยังไงให้มัน productive แล้วก็ไม่ให้โทรศัพท์เนี่ยใช้เรา แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมเนี่ยมี อีบุ๊กเกี่ยวกับ Productivity ถ้าคุณสนใจนะครับ ก็ดูใต้ link description ได้นะครับ ตอนนี้ราคาโคตรถูก ไปซื้อกันได้นะครับ ก็โบนัสนะครับก็คือ เวลาคุณใช้โทรศัพท์เนี่ย มันก็จะมีโหมดเปิดเสียงปิดเสียงเนาะ ถ้าคุณเปิดเสียงเวลามีข้อความเข้าก็ตุ้ดุ้งปุดุ้งไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคนโทรมาก็ดึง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 อะไรใช่ไหม แนะนำว่า หนึ่ง ปิดเสียง เพราะว่ามันจะรบกวนสมาธิคุณมากๆนะครับ สอง เปิดโหมด เปิดโหมดพระจันทร์ โหมดห้ามรบกวน do not disturb นะครับ เพราะว่า ถ้าคุณทำงานอย่างเงี้ย และมีคนมากวนคุณอะแม้แต่ข้อความแม้แต่แค่การสั่นเล็กๆน้อยๆอะมันก็รบกวนเว้ย คิดดูว่าสมมติว่าคุณ ยกตัวอย่างเลยนะ มีเซ็กอยู่อย่างเงี้ย และมีคนมาเคาะประตูอะคุณรำคาญปะมันก็ไม่ flow มันก็ไม่สนุก มันก็ไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าคุณมีเซ็กและแบบทุกอย่างราบรื่นไม่มีใครมากวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป คุณก็มีความสุขดี ถูกต้องไหมเหมือนกัน ฉะนั้นอย่าให้โทรศัพท์มารบกวนคุณ ปิด noti เปิด do not disturb เปิด silent นะครับ ปิดไม่ให้หมด หรือถ้า ultimate เลยนะ อยากได้แบบขั้นสุดเลยนะ เปิดโหมดเครื่องบิน ปิดทุกอย่างเลย คุณจะไม่ได้รับข้อความเข้า ไม่ได้รับหาอะไรเลยนะครับ คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเปิดโหมดเครื่องบิน อย่างนี้ แล้วถ้ามีเรื่องด่วนล่ะ เขาต้องโทรหาผมล่ะ หนึ่งเลยนะ มันไม่มีเรื่องด่วนหรอก คุณเกิดมากี่ปีแล้วอะมีเรื่องด่วนในชีวิตคุณกี่ครั้งถึงสิบครั้งไหม อย่างที่สองเลยนะ ถ้ามันด่วนจริงๆอะเขาไม่โทรหาคุณหรอก เขามีคนอื่นให้ให้น่าโทรหากว่า เช่นตำรวจ ยกตัวอย่างของผมเองเลยนะ เอาชีวิตจริงเองเลยเนี่ย ผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วผมรถชน หน้าเลือดออกมาเลย รถแม่งยู่เลย คุณคิดว่าผมโทรหาใคร ผมโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง ผมจำไม่ได้ด้วยว่ารถพยาบาลเบอร์อะไร ผมโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเองเลย ไอคนแถวนั้นแม่งก็ช่วยหาเลยกูไม่ได้เลยหมาแม่งก็ตัดหน้าทำตัวส้นตีนของแม่งไปอยากตบหมาแม่งสักทีแต่ช่างแม่งผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งบอกฮัลโหลครับรถชนครับมีคนบาดเจ็บครับขอรถพยาบาลหน่อยครับที่ คูบอนซอยนี้เฮ้ยพี่พี่นี่ซอยอะไรนะอยู่นู้นอย่างนี้โอเคโทรเรียบร้อยเสร็จ ถ้ามี emergency เขาโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับผม คุณไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น คุณไม่ใช่พระเจ้า คุณไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือถ้าเขาโทรหาคุณจริงๆ แล้วเขาโทรไม่ติด เขาก็เปลี่ยนไปโทรหาคนอื่น เพราะว่า emergency ฉะนั้น ลองใช้โหมดโหมดเครื่องบินดูนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ถ้า ชอบคลิปเกี่ยวกับ productivity นะครับ ลอง subscribe กดไลค์ไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหน ลองเม้นบอกไว้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย